ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่รายเดือนกันนะคะ ประจำเดือนตุลานะคะ เดินทางมาถึงชาวพิจิกกันแล้วค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีเลยนะคะ การแบ่งวันที่นะคะได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทย เป็นดวงคนมีคู่นะ ถ้าโสดแล้วก็รอรักเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำนายให้ค่ะ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งคนรักนะคะ สาม สิ่งที่ต้องระวัง สี่ ค่ะ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ห้า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ หก มุมมองที่เขามองคุณนะคะ เจ็ด เป็นอิทธิพลภายนอกแล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับค่ะขึ้นเป็น The Fool นะคะ แต่ว่ากลับหัว ไพ่ The Fool กลับหัวเนี่ยหมายถึงความไม่มั่นใจนะคะ เกี่ยวกับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชีวิตส่วนตัวหรือว่าเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มาดูพลังงานคุณนะคะ ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญที่กลับหัว ช่วงนี้การงานการเงินอาจจะมีรวนนิดหน่อยนะคะ มีปัญหา มีความไม่มั่นคง หรือว่ามีการใช้จ่ายที่เกินตัวอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ เรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของความอดทนที่อาจจะมีให้กันน้อยลงนะคะ ระวังเช่นเดียวกัน อย่าใจร้อนนะ คนรักนะคะ ได้เป็นเด็กถือดาบ แต่ว่ากลับหัวเหมือนกัน เขาเองช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ลบ มีอะไรมากระตุ้นทำให้โมโหง่าย แล้วก็คำพูดอาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะ ต้องระวังนะ เราก็อย่าไปใจร้อนเหมือนเขานะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นพลังงาน The Chariot อาจจะมีความแตกต่าง ข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนที่อาจจะเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เหมือนมันขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ต้องระวังค่ะ คุณสองคนมีความเป็นคู่กันอยู่แล้วแหละ ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันหรือมีปัญหากันบ้างนะ มีอะไรอารมณ์มารวยกันใช้เหตุผลนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันขึ้นเป็นแปดเหรียญ อันนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะมันบ่งบอกว่าความมั่นคงนะคะ ความเอาใจใส่ความขยัน จะนำพาทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักนะคะ ต้องมีความมั่นคงต่อกันนะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ค่ะ เด็กถือคทา ช่วงนี้เขาค่อนข้างจะมี passion นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถ้าเขาใจร้อนไปบ้าง เขาอยากให้คุณเข้าใจนะคะ แล้วก็บางครั้งเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ สำหรับคนรัก มุมมองที่เขามองคุณสีถ้วยกับหัว เขาก็มองว่าคุณช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักความโรแมนติกเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ เวลาเขาเสนออะไรไปอยากใช้เวลากับคุณเนี่ย คุณก็มักที่จะปฏิเสธเขานะคะ ก็ยังไงอ่ะไม่อยากให้พูดจากันดีๆนะคะ ถ้าไม่ว่างไม่มีเวลาก็ควรที่จะบอกกล่าวกันนะ จะได้ไม่มีช่องว่างนะคะ อิทธิพลภายนอกเป็น The Lover ขึ้นมากับหัวระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารความร่วมมือนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือว่าชีวิตทั่วไปนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเหมือนกันนะนะ จะมีคนเข้าใจเราผิดหรืออะไรแบบนี้นะคะ มาดูที่บทสรุปค่ะ ใบแรกเป็นสิบถ้วยนะคะ ขึ้นมากับหัว ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักหรือว่าครอบครัวเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต การวางอนาคตมากกว่านะคะ ห้าเหรียญกับหัวค่ะ อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจกัน ไม่เราก็เขาอะนะคะ แล้วก็ The Devil ที่กลับหัว แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็อุ่นใจได้ว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในช่วงนี้ที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะผ่านไปนะคะ ภายในเดือนนี้นะ ขอให้เรามีความมั่นคงมีความอดทนนะคะ ต้องหนักแน่นนะ โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะที่ การทำนายในส่วนของ Oracle นะคะ มี Heart to Heart Conversation นะคะ มี Calling in your soulmate แล้วก็มี Passion เนี่ยค่ะ Passion ขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่าช่วงนี้จะมี Passion เยอะนะคะ ทั้งคุณและเขาเนาะ แล้วก็มีอะไรเปิดใจคุยกันดีที่สุดนะคะ นี่ขึ้นมาการันตีเกี่ยวกับเรื่องที่เมย์บอกว่าควรคุยกัน ควรที่จะปรึกษาหารือกันเนาะ แล้วก็ Calling in your soulmate อันนี้หมายถึงการส่งพลังงานด้านบวกถึงกันนะคะ ดีกว่าการส่งพลังงานแบบความเย็นชาหรือว่าการโมโหอะไรแบบนี้นะคะ มาต่อกันที่ Angel Answer เพื่อเป็น guideline ให้กับความสัมพันธ์ในเดือนตุลานะคะ Not the right time be happy change นะคะ แล้วก็ you are ready เรื่องบางอย่างที่สามารถลงมือทำได้เลยก็ให้ลงมือทำนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อม แต่อะไรบางอย่างที่มันต้องรอเวลาก็จะต้องรอนะคะ ก็คือเราต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะ Be happy change นะคะ เดี๋ยวในเดือนนี้จะมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ให้คิดบวกรอรับสิ่งที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ ข้อความจากคนรัก ตรงนี้อาจจะเป็นเราอยากบอกเขาหรือว่าเขาฝากมาบอกเราก็ได้นะคะ You and I were too young ที่ผ่านมานะคะ คุณสองคนอาจจะยังเด็กเกินไปนะ แต่ว่าในตอนนี้นะคะ ทั้งคู่โตขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้น ก็จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์สอบถามได้นะคะ ไลน์เนี่ยมีขึ้นให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ สามารถไปแอดผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือว่าจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ก็ได้ชโย underscore stone นะคะ วันนี้ขอตัวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ